เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้า รถราคาเบาๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะคันนี้เป็น Civic ไดเมนชั่น นะครับ ราคาเพียง สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดีครับ ช่วงล่างแน่น แม็กสวยเลย สีสันก็มีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขับใช้งานกันคุ้มๆนะครับ ที่เป็นเยอะๆก็คือตรงกระโปรงหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงแก้มซ้าย นอกนั้นก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ที่เป็นเยอะคือตรงนี้ครับสองตรง กับราคา สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย รถยังสภาพดี ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ราคาสวยเลยนะครับคันนี้ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะด้านหลังมีขาดครับ เบาะหน้าไม่ขาดครับ มีขาดเบาะหลังเบาะเดียว พิกัดดูรถอยู่บ้านหมอสระบุรีครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย มาปัดเลนไมล์ใช้ได้ครบ ไมล์สองแสนสอง ตะเข็บหน้าหลังเดิมๆครับ รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ ไม่มีชนหนัก เครื่อง วีเทค ด้วย สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ